หลังจากที่คมได้ศึกษาเล่าเรียนหนังสือจากพระอาจารย์แล้วพระอาจารย์ยังได้ถ่ายทอดวิชาป้องกันตัวเบื้องต้นจากสัตว์มีพิษเพื่อให้คมสามารถดูแลตัวเองยามต้องเข้าไปในป่านอกจากนี้ยังสอนวิชาแพทย์พื้นบ้านเพื่อให้คมสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้หากมีใครเจ็บป่วยวันเวลาผ่านไปกลับมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับครอบครัวของคมพ่อของเขาล้มป่วยด้วยโรคไข้ป่าเนื่องจากพื้นที่ที่อยู่อาศัยอยู่ห่างไกลความสะดวกในการเดินทางและการเข้าถึงการรักษาพยาบาลเป็นไปอย่างยากลำบากทำให้อาการของพ่อทรุดหนักลงเรื่อยๆและในที่สุดพ่อของคมก็ได้จากไปอย่างสงบด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้งแม่ของคมที่รักพ่อมากจึงตรอมใจและป่วยตามไปอีกคนแม่คมจะพยายามดูแลแม่อย่างเต็มที่แต่สุดท้ายแม่ของงอเขาก็จากโลกนี้ไปเช่นกันทิ้งให้คมกลายเป็นเด็กชายวัยเพียง10 ขวบที่ไม่เหลือใครไม่มีญาติพี่น้องและไม่รู้ว่าชีวิตจะดำเนินต่อไปอย่างไรพระอาจารย์ผู้เมตตาเห็นใจในชะตากรรมของคมจึงถามเขาว่าอยากไปอยู่กับอาจารย์ไหมเพราะอีกไม่นานอาจารย์จะออกจากป่าแล้วคมที่ไม่เหลือสิ่งใดในโลกนี้อีกแล้วจึงตัดสินใจตอบตกลงและเลือกที่จะติดตามพระอาจารย์ออกจากป่าเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่แห่งใหม่และที่นั่นเองคือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ในชีวิตของเขา